โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้อย่างหัวข้อครับอยากจะโชว์รถกลางแดดก็ได้โชว์รถกลางแดดนะครับก่อนที่ลูกค้าจะมารับรถนะครับโดยสมบูรณ์นะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็เป็นคิวนะครับการส่งงานของรถ BMW 330e นะครับตัว M Sport Package นะครับซึ่งที่จริงอ่ะเรียบร้อยแล้วอันนี้ออกมาดูงานเล็กน้อยก่อนจะส่งงานจริงๆอีกสักรอบหนึ่งเพราะว่ารถคันนี้มันสวยงามเหลือเกินนะครับสำหรับรถ BMW นะครับซีรีส์3นะครับ 330e นะฮะตัว M Sport Package นะก็เป็นตัวที่ท็อปที่สุดในรายของซีรีส์3นะครับสำหรับสีดำนะครับเวลาเงามันก็จะเงาอย่างที่ท่านเห็นนะตอนนี้นะฮะด้วยของแต่งหลายๆอย่างอะไรที่ เรามองเห็นในตัวรถนะครับบวกด้วยความเงางามที่ตัวรถ หลังจากการทำเคลือบแก้วนะครับสวยงามจริงๆอันนี้ขอส่งงานก่อนที่จะลูกค้าจะมานะครับเอามาดูงานกันอีกรอบหนึ่งนะฮะเพื่อความชัวร์เพื่อความสวยงามนะฮะ ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถไปแล้ววันนี้ลูกค้าก็มารับรถตอนที่มีแดดด้วยโอ้โหเจ๋งมากนะครับแล้วรถจะสวยงามจริงๆนะครับแต่ที่ดูนะครับรอบๆคันตอนนี้นะครับสบายใจมากเลยครับมีความเงางามคราบน้ำยาจากการเช็ดไม่มีเลยสบายๆมากนะครับแล้วก็มีแดดออกมาให้เราได้เห็นกัน อีกครั้งหนึ่งนะอย่างที่ท่านเห็นนะครับแสงแดดนะครับสามารถตรวจงานได้อย่างชัดเจนถ้าตรงไหนมีรอยขัดที่ไม่เรียบร้อยนะครับก็จะแสดงผลออกมาได้อย่างชัดเจนนะครับรอยเคลือบที่เคลือบแล้วเช็ดได้หมดก็แสดงผลได้อย่างชัดเจน จะเคลือบแก้วทั้งทีนะฮะเลือกตรวจงานอย่างนี้เลยนะครับจะได้เห็นกันชัดๆว่า ทำงานออกมาดีไม่ดียังไงเราพร้อมที่จะแก้ไขตลอดนะครับสำหรับการเคลือบแก้วนะฮะรถจะต้องออกมาค่อนข้าง perfect นะครับอันนี้เป็นระบบทานะครับทำให้รถออกมาได้อย่างที่ท่านเห็นณตอนนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะฮะที่ให้ความไว้วางใจกันมาโดยตลอดนะครับเร็วๆนี้จะมีรถมาให้ดูอีกนะฮะว่ารถอะไรนะครับสำหรับใครที่สนใจจะเคลือบแก้วครับที่กำลังจะเข้ามาในช่วงนี้นะครับรีบนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีชุดใหญ่เข้ามาอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่สนใจทำงานเคลือบแก้วกับเรานะครับมิกกี้ RPM Auto Detailing ยินดีให้บริการเสมอนะครับ สำหรับใครที่นี่ครับดูอยู่ณตอนนี้นะฮะนี่ครับ ตอนนี้การโชว์ตัวความเงางามของรถ BMW ครับนะความเงาเงามากนะฮะ กับแสงปกติธรรมชาติอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็มี เห็นเมฆนะครับเห็นลาย ต่างๆของตัวรถอย่างชัดเจนนะครับ โอเคนะฮะสำหรับวันนี้นะครับมิกกี้ RPM Auto Detailing นะครับขอลาท่านผู้ชมและส่งงานอันสวยงามไปก่อน วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ